สวัสดีพี่น้องสาธุชนคนชอบดูรีวิวเสื้อ OVP Overprint ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแบรนด์ โอ จี เว นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแตกต่างยังไงนะคะ กล่องรุ่นนี้ก็ยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำแบบนี้นะคะ จะเป็นกล่องแบบ สไลด์ออก แล้วก็อันนี้คือแบบ เป็นความเก๋อะ กล่องอื่นยังไม่มีนะคะ เป็นลายหน้าหลังเห็นไหมเออโคตรเก๋อะสะสมแบบเท่ๆได้นะคะ นี่เลย เจอแล้วนะคะ กล่องก็จะเป็นกล่อง กล่องแม่เหล็กแบบนี้ ข้างในก็จะมีเป็นเจลแอลกอฮอล์ให้นะคะ ยุคนี้ยุคโควิดนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ เจอแล้ว ถุงซิปนะคะ แล้วก็ ตัวเสื้อของเรา ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ ผ้าเป็นผ้า premium cotton นะคะ คอก็ทำดีนะ เดี๋ยวให้ดูลายสกรีน สีสกรีนหรือว่าลายถือว่าโอเคนะคะ เป็น สีสกรีนคือสวยนะคะ ลายก็พอได้เลย คือแบบ ก็ใครที่ชอบแนวแบบว่าโทนไฟแล้วก็โทนน้ำปนกันเป็นเหมือนแบบแนวเขาเรียกว่าอะไรอะ เออตัวเนี้ยเขาเหมือน story ของเรื่องเนี้ยก็คือบุตรแห่งมังกร ถามว่าเท่ไหมก็เท่นะคะ เดี๋ยวจะ ขึ้นรูปตอน นางแบบใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลายหลังนะคะ ก็คือให้ความแบบรู้สึกเหมือน feel แบบจีนๆนิดหนึ่งเนาะ อย่างนี้เนาะ จะเป็นเหมือนแบบ ตัวนี้ก็เป็นมังกรนะคะ ก็จะเป็นโทนน้ำโทนไฟผสมกันนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเหมือนแบบใส่เสื้อลายเดือดๆนะคะ สีเด่นๆ ใส่แล้วเด่นแน่นอน คือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์น้องใหม่ที่แนะนำเลย เพราะว่า detail หรืออะไรโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะ ก็ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่ดูทาง YouTube ฝากกด Subscribe ใครที่ดูทางเฟซฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์เพจไว้ให้นะคะ ไว้ติดตาม ก็ไปแล้วนะคะ